มอดเชนดีกับคนเทยอีกแล้วนะครับพบกับผมแล้วก็หนอนดึกดือตรงนู้นหนึ่งตัว
ปวก
โอ้ยเล็กจังเลย โอ้ยเล็กๆใช่วันนี้พอมาแล้วนะครับ
มีปวกด้วย ปวก
แต่วันนี้เขานี่ไม่สบายอะไรนะ ก็อาจจะไม่มีแรงเท่าไหร่นะใช่ไหมผู้ช่วย
โอเค
เออเล็กจังเลย วันนี้ ช่วย
ใครก็ได้เป็นกำลังใจให้ปวกด้วย
ผม ผมว่าเราต้อง
ปวก
ไปหาหมู่บ้านนั่นแหละ
ปวกอยากให้ทุกคนกดไลค์
เพราะว่า รู้สึกตรงนี้ไม่เหมาะกับการอยู่แล้วไง
เหนียว เหนียว
มันเละมากเลยอะถ้ามีโกเลมสัก2-3ตัวจะดีมากเลยหรือฟักทองก็ยังดี
เราต้องไปหมด เราย้ายบ้านเหรอ
เพราะว่าเราต้องวางแผนได้แล้วแหละ
ปวกไม่อยากย้ายบ้าน
เราต้องทิ้งแล้วแหละผู้ช่วยไม่เราไม่ได้ทิ้งหรอกเราแค่เปลี่ยนฐานเฉยๆเดี๋ยวก็กลับมาได้
เอ๊ะปวก วันนี้ปวกไม่อยากพูดเลย
เขาค่อนข้างเจ็บคอนะเขาเลยอาจจะพูดไม่มากเลยก็คนเข้าใจด้วยนะ ก็เขาเข้ามาเพื่อทุกคนเลย
ปวกเป็นโควิด
ไม่ใช่แล้วเขาไม่ได้เปิดโควิดทุกคนนะก็โกหกผม โกหกไปกินของคนโกหก
ทุกคนต้องกดไลค์ให้ปวกปวกจะได้หาย เข้าใจไหม
อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะให้ผมช่วยให้แข็งแรง แล้วก็กลับมาเป็นทาสเหมือนเดิม
What? พูดใหม่ดิ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นผู้ช่วยผมลงมาดูตรงนี้ดีบล็อกเนี่ยเดินแล้วแบบโคสโลอ่ะผมเห็นแล้วผมแบบเดินนืดเลยนืดเลย ผมต้องเก็บอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้โหเล็กมาก ผมต้องทำความสะอาดนี่ก่อนนะเดี๋ยวบ้านเก่าเราเนี่ยมันจะเล็กมากขนาดนี้ ผมต้องไปย้ายถ่ายแล้วแหละแล้วฐานบนนี้มัน ไม่ค่อยเหมาะกับการอยู่อาศัยหน่อยนะ
ได้
ยิ่งอยู่โล่งยิ่งอยู่ที่ภูมิภาพแบบสูงๆเนี่ยมันยิ่งซับซ้อนนะมันนะคือซับซ้อนยังไงอะเหรอ เห็นไหมคือมันจะมีเนินสูงเนินต่ำอ่ะเราไม่สามารถเคลียร์มันทั้งหมดทุกตัวเลยนะเราต้องอยู่สถานที่แบบมันโล่งๆหน่อยอ่ะแบบขอมันโล่งๆพอ ถ้ามันโล่งๆจะดีมาก
ปวกมีสถานที่ชมวิวด้วยนะ
แล้วก็เปลี่ยนให้มันไม่เหล็กด้วยนะ เราจะได้อยู่โอ้บ้านผมไหม้แล้ว
มาหาปวกหน่อย
ส่วนบ้านปลวกเขาก็
ปวกสร้างอะไรให้ด้วย จะได้คลายเครียด มาดูเร็ว
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ก่อนเด้อนะ ไฟไหม้ไฟไหม้
มาดูเร็ว
โอ้ย
ปวกรออยู่หน้าบ้าน
แป๊บนึงนะไฟไหม้ ไฟมันไหม้อ่ะโอ้ย ไฟไหม้โอ้ย
มา
แกนี่ก็ฉลาดจังเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเข้ามาบ้านบวกอะ
จากนั้นเราก็ พอกำจัดได้อยู่ เออนี่ไงบ้านผู้ช่วย
อยากได้ท็อตไหม
บ้านผู้ช่วยมีแบบนี้นะนี่เลยเหรอ
อยากได้ท็อตไหม
ไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาหาปวกมาหาปวกไงปวกอยู่หน้าบ้านมานี่ปวกอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวว่าผู้ช่วย เราต้องย้ายถิ่นฐานแล้วถิ่น
มาดูก่อน
นี่จะเป็นถิ่นฐานที่หนึ่ง
จะได้คลายเครียดนอน คลายหน่อย
ตายแล้ว บ้านคุณไม่ปลอดภัยอ่ะอยู่ในพื้นที่แบบเนี้ย
ตามปวกมาหน่อย ตามปวกมาหน่อย
เออมันตามมามันตามมามันตามมา
ค่ะ
คิดไม่ออกเลยว่าถ้ามันมาเยอะๆคุณจะตายไหมเนี่ย
นอน ไม่รู้ว่ามันกลายเป็นบ้านนอนเนี่ย
ตียากเลยนะพวกนี้
อ่ะมาปวกมาปวกนี่
ไหนไหนไหน
โอ้ตกใจอยู่
บ้านคุณเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหบ้านปวก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาตามมาตามมานี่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 
บ้านคุณโคตรซับซ้อนอ่ะเวลาหนีจะหนียังไง
ปวดรู้ดีตามผมมาเห็นข้างหน้าไหม
เหล็กๆกันเนี่ย เห็นเห็นเห็น
สวยมากเลยนะลองเข้าไปดิ
โอ้ว้าวโคตรสวยอะวิว
ลองเข้ามา ลองเข้ามา นะ
เว้ยอย่างเท่ คุณโคตรเหล็กเลยอะคุณวับวับอะ ก็ผมต้องไป ผมว่าผมชมได้แค่นี้แหละ
เหลือปวก
ผมต้องการเจอหมู่บ้านโดยด่วนเลยอะผมต้องการโกเลมอะ มาว่าไม่ได้ดิผมต้องหาฟักทองอ่ะนี่มีฟักทองไหมเฮ้ยที่นอนคุณนี่นา รู้เลยที่นอนใคร แล้วก็ มีไอ้นี่มาใครมันก็เหมือนกันนะ บ้านเขาก็สวยดีแฮะแต่ก็ดูซับซ้อนไปเยอะเลย ระวังหนอนนะหนอนมันกองภูเขาเลยเนี่ย
อ๋อ
ไปแล้วจ้า อุ้ย มันก็ไอตัวหน้าผมเนี่ย ไม่แล้วโอเคโอเค ต้องไปทักทายเพื่อนเก่าก่อนนะเพื่อนเรา
นอน
เพื่อน ไว้เจอกันใหม่